ครับคุณผู้ชมครับเราอยู่กับดร.อำนาจ วิชยานุวัตินะครับเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐกระทรวงศึกษาธิการครับสวัสดีครับท่านเลขาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านเลขาค่ะค่ะและท่านผู้ชมคะวันนี้เจ้ากระทรวงนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการวางแผนจะมารายการเราแต่ว่าติดภารกิจสำคัญจริงๆนะคะคุณณัฏฐพล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีปสุวรรณก็เลยฝากมาโดยจะเกริ่นนำผ่านทาง วี ที อาร์ นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวท่านให้ท่านเลขามาขยายความแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมไม่เข้าใจยังไงก็โทรศัพท์ไปที่ศูนย์ ทางศูนย์เฉพาะกิจการจัดการศึกษาทางไกลในสถานการณ์โควิดที่ดิฉันเรียนหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ช่วงนี้ไปพบกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ทางกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ เด็กนักเรียน ทั่วทั้งประเทศนะครับได้รับความรู้อย่างต่อเนื่องนะครับ จากการที่เรามีการเปิดเทอมซึ่งณวันนี้ก็ได้มีการขยับวันเปิดเทอมออกไปเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคม ของปีนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่ ห่างไกลจากวันนี้นะครับก็ เป็นการเตรียมความพร้อมครับเป็นการให้ทั้งคุณครูนักเรียนผู้ปกครองบุคลากรทางการศึกษา มีความพร้อมหากมีความจำเป็นที่ต้อง ทำการเรียนการสอนออนไลน์ ครับทางกระทรวงศึกษาธิการยืนยันนะครับว่า เรามีความต้องการที่จะให้การเรียนการสอนเกิดขึ้นที่โรงเรียน แต่ถ้าหากณวันที่หนึ่งกรกฎาคมสถานการณ์ยังไม่ดีพอที่จะทำให้เด็กนักเรียนไปเรียนที่โรงเรียนได้เนี่ย ทางกระทรวงศึกษาธิการคุณครูบุคลากรทางการศึกษาก็มีความพร้อมที่จะให้ความรู้กับนักเรียน อย่างต่อเนื่อง ส่วน การเตรียมความพร้อมของกระทรวงศึกษาเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับวันนี้ก็เป็นการตรวจสอบข้อมูลต่างๆนะครับของในแต่ละพื้นที่ที่มีบริบทที่แตกต่างกัน วันที่สิบแปดพฤษภาก็จะเป็นการเริ่มทดสอบส่งสัญญาณนะครับออกไปที่พื้นที่ต่างๆเพื่อเราจะได้ทราบว่า เด็กนักเรียน คนไหน บ้านอยู่ที่ไหน ในพื้นที่ไหนที่ไม่มีความสามารถในการรับสัญญาณโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมได้นะครับซึ่งการส่งสัญญาณทางกระทรวงศึกษาธิการได้มีการส่ง ใน ทุกภาคส่วนนะครับที่เกี่ยวกับโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นเคเบิลไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมหรือว่าจะเป็นระบบดิจิทัล ทำให้ทั่วทั้งประเทศน่าจะได้ มีโอกาสรับข้อมูลนะครับในการสอน ตั้งแต่ ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ฉะนั้น ท่านผู้ปกครองไม่ต้องกังวลครับว่า ลูกหลานของท่านจะไม่ได้รับ ความรู้ อย่างที่สมควรจะได้ ความลำบากอาจจะเกิดขึ้นครับ ท่านผู้ปกครองอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับลูกหลานของท่าน มากขึ้น ในช่วงที่มีวิกฤตนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการต้องขอขอบคุณครับที่ท่านผู้ปกครองทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการ ช่วยเหลือกระทรวงศึกษาธิการคุณครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการที่จะ ผลักดันให้ เด็กได้รับความรู้อย่างต่อเนื่อง ส่วนแนวทางที่จะทำการบ้านมีทั้งแบบฝึกหัดนะครับที่คุณครู จะมีการส่งให้นักเรียน หรือมีการ สอนหรือว่าให้การบ้านผ่านทางระบบออนไลน์ครับซึ่ง ในแต่ละชั้นเรียนก็จะมีความแตกต่างกันไป นะครับการเรียนการสอนที่เราวางเอาไว้ ก็มีวันหยุดครับ วันเสาร์อาทิตย์ น้องๆเด็กนักเรียนก็ยังมีพอมีเวลาที่จะพักผ่อนนะครับส่วนวันหยุดช่วง กลางเทอมรวมถึงปลายเทอมทางกระทรวงศึกษาธิการกำลังดูความเหมาะสมครับในเบื้องต้นเราไม่ได้วางเอาไว้ว่าจะมีวันหยุดแต่วันนี้เราคิดว่าเราสามารถหาเวลาได้แน่นอนนะครับที่ทำให้ ช่วงเวลาพักระหว่างเทอมหนึ่งกับเทอมสองเกิดขึ้นได้นะครับรวมถึงลดเวลาในช่วงของ ปิดเทอมนะครับตอนเทอมสุดท้าย ก็เป็นแนวทางที่กระทรวงศึกษาธิการวางเอาไว้นะครับหวังว่าคงจะ ให้ เด็กๆได้มีโอกาส เรียนรู้อย่างที่เขาควรจะเรียนรู้ นะครับความยากลำบากต้องมีครับในแต่ละบทบริบทพื้นที่ก็ไม่เหมือนกัน ผมคิดว่าในแต่ละพื้นที่ การสอนที่โรงเรียนมีความเป็นไปได้หากเราสามารถควบคุมโรคระบาดได้ระดับหนึ่ง เช่น ถ้าหากโรงเรียนมีความสามารถที่จะ เปิดการเรียนการสอนโดยมีการเว้นระยะให้เด็กนักเรียน จังหวัดนั้นพื้นที่นั้นไม่มีโรคระบาด ของไวรัสโควิดเลยนะครับเราก็ต้องพิจารณาถึงความเหมาะสม ในบางพื้นที่ที่อาจจะ ไม่มี ไฟฟ้าไปถึงไม่สามารถรับสัญญาณโทรทัศน์ได้ไม่มีทางที่จะได้ มีสัญญาณ อินเทอร์เน็ต เราก็ต้องมา ดูบริบทถึงการเรียนการสอนที่โรงเรียนฉะนั้น ท่านผู้ปกครองไม่ต้องกังวลครับเราหาแนวทางทุกวิถีทางที่ทำให้ลูกหลานของท่าน ได้รับการเรียนการสอนอย่างเหมาะสมแน่นอน ในช่วง ที่เป็นการซักซ้อมความเข้าใจ คุณครู ก็จะมีโอกาสครับที่จะได้ ฝึกฝนการสอนออนไลน์ซึ่ง ต้องยอมรับว่าคุณครูทั่วทั้งประเทศไทยไม่มี ประสบการณ์ที่ได้ทำการสอนออนไลน์มาก่อน ช่วงเวลาที่เราขยับออกไป สี่สิบห้า วันก็จะเป็นโอกาสให้คุณครูทั้งหลายมีความคุ้นเคยกับระบบเทคโนโลยีนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมถึงความคุ้นเคยที่จะยืนอยู่หน้ากล้องนะครับไม่มีนักเรียน เพื่อทำการสอน ให้ความรู้กับเด็กๆของเรานะครับฉะนั้น ใน การเรียนรู้ที่แตกต่างกันไปที่แปลกใหม่นะครับอาจจะเป็น สิ่งที่เราอาจจะต้องอยู่กับมันอีกสักพักหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องที่ทุกๆท่านก็ต้องทำความเข้าใจกับเรื่องตรงนี้ที่ เรากำลังเผชิญกับมันนะครับแล้วแล้วผมมั่นใจครับว่า เราที่กระทรวงศึกษาธิการมีความพร้อมนะครับที่จะผลักดัน การสอนที่มีคุณภาพให้กับลูกหลานของท่านอย่างต่อเนื่อง ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เกี่ยวข้อง ได้เข้ามาช่วยทำให้การเรียนการสอนใน ช่วงเวลาวิกฤตนี้เกิดขึ้นได้และเกิดขึ้นอย่างมีคุณภาพนะครับเราเปรียบเสมือน หน่วยงานนะครับที่ต้องเข้ามา สานต่อการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้ทำงานหนักมาวันนี้เป็นหน้าที่ของบุคลากรทางการศึกษาทุกภาคส่วนครับที่จะ นำพาลูกหลานของเรา ให้ได้รับความรู้ เหมือนที่เคยได้รับมาครับ
ค่ะก็ชัดเจนจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะคุณณัฐพล ทีปสุวรรณเล่ามาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบการการศึกษาทางไกลผ่านทางออนไลน์เนี่ยนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์โควิด จะเรียกว่าเป็น learn from home ก็ได้นะคะผู้ใหญ่
ครับ
work from home กันไปละ ตอนนี้เป็นช่วงที่เด็กจะ learn from home ซึ่งดิฉันคิดว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่รับชมรายการของเราจะเริ่มสบายใจขึ้นแล้วค่ะท่านเลขาว่าเอ๊ะเปิดเทอมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยคุยในประเด็นการเปิดโรงเรียนจริงๆนะคะแต่ตอนนี้เอาเป็นว่า
ครับ
learn from home ก่อนช่องทางแพลตฟอร์มที่เขาจะเปิดทีวีดูหรือยังไงคะดูทางช่องทางไหนคะ
ครับขอบคุณครับท่านพิธีกรทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ
จริงๆแล้วกระทรวงสาธารณสุขเหมือนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำเรียนไปแล้วครับว่าครับว่า เราเตรียมความพร้อมนะครับตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคม
ค่ะ
เป็นต้นมา รัฐมนตรีให้นโยบายว่า โรงเรียนหยุดได้ นะครับแต่เด็กไม่หยุดการเรียนรู้อันนี้คือนโยบายที่เป็น
อืม
concept ที่เราใช้กัน
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดว่าเราจะทำอย่างไรที่ให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ได้ เห็นใจและเข้าใจประชาชนเข้าใจนักเรียนทุกคนต้องมีโอกาสการเรียนรู้ สิ่งที่เราต้องวิเคราะห์ร่วมกันว่าเอาละในภาวะนี้ รัฐบาลเองก็ต้องใช้งบประมาณมากนะครับ เราต้องหาเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถที่จะส่งผลไปถึง การเรียนรู้ของเด็กได้โดยที่เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด
อื
ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ เรามองดูมีสอง สองสิ่งด้วยกันมีเครื่องสองเครื่องมือด้วยกัน เครื่องมือแรกถ้าเราพูดถึงเรื่องของสื่อเรื่องคอนเทนต์ เรามองว่าสิ่งที่มองเห็นวันนี้ก็คือเรื่อง ดี แอล ที วี
ดี แอล ทีวีที่มี
อืม
ดีแอลทีวี
อยู่แล้วใช่ไหมคะ
เป็นทางออกที่เหมาะที่สุด
มีอยู่แล้ว ครับเป็นเครื่องมือที่เราใช้จากการเรียนการสอนในโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลนะครับเรียนคมนาคมยุ่งยากนะครับแล้วก็ สื่อ ที่เข้าถึงนั้นหมายความว่าทีวีเข้าถึงได้ดีที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็พูดถึงตัว ครูไม่ครบชั้นครูไม่ครบเอกคุณภาพไม่มี ก็เราทำมาตั้งปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ
อืม
ซึ่งเป็น ความกรุณานะครับมหากรุณาธิคุณของรัชกาลเก้าและการที่เก้านะครับที่ให้มีมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมดูแลเรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เราก็หารือทางมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมขั้นพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณประธานมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมก็ เสนอกรรมการให้ความเห็นชอบให้มาใช้ได้นะครับกับโรงเรียนทั่วไปทั้งหมด
ครับ อืม
ประกอบกับเรามองว่าสิ่งเครื่องมือต่อไปคืออะไรครับทีวีครับ
ค่ะ
อืม
เราทดลองแล้วลองสื่อสารดูว่าถ้าใช้แท็บเล็ตเนี่ยใช้เงินเป็นหมื่นล้าน
โอ้ ต้นทุนไม่ไหว
ครับใช้ อะไร
หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ไม่ไหว
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ไม่ไหวนะครับหรือมีคอมพิวเตอร์ พี ซี ก็ไม่ไหวประมาณนี้
ครับ
ก็เป็นเป็นข้อจำกัด ไม่เสียเงินหรือเสียเงินน้อยสุดนะครับก็คือทีวี
ครับ
ค่ะ
เพราะทีวีที่มีอยู่
อืม ทุกบ้านก็มีทีวีใช่ไหมครับ?
ครับ โดยเฉพาะทีวีดิจิตอลที่มีอยู่ได้รับความกรุณาจากกสทช.นะครับ
อ๋อก็เข้าไปคุยกับกสทช.ด้วยค่ะ
เมื่อเช้านี้ไปคุยอีกรอบหนึ่งนะครับก็มี
อืม <coughs>
ความกรุณาจากคณะกรรมการกสทช.ให้ความ อนุเคราะห์เราอย่างดียิ่งนะครับ
ครับ
นั่นคือสิ่งเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเราแล้วเราที่ถามว่าทำอะไรบ้างได้บ้าง สื่อที่มีอยู่ของ ดี แอล ที วี มีแค่อนุบาลไปถึงแค่ม สาม
อืม
ม สี่ ม ห้า ม หก เนี่ยเรายังไม่มีทำอย่างไร
อ้อ
อืม
แต่เราลองดูโดยใช้คุณครูเรา โรงเรียนเตรียมอุดมโรงเรียนบดินทร์เดชาโรงเรียนสตรีวิทยาโรงเรียนดังๆที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและประจำจังหวัดต่าง
ค่ะ
ครับ
ๆทั่วประเทศไทยแปดสิบกว่าคน ก็มาช่วยจัดการเรียนการสอนทดเป็นเป็นสื่อต้นแบบ
อืม
โอ้คุณครูเราเก่งมากครับ
ค่ะ
ผมเพิ่งเห็นว่าคุณครูเราแต่ละคนแสดง ศักยภาพในการเรียนการสอนได้ดีมากม สี่ ม หก จะมีคุณครูของเราเนี่ยเป็นเป็นสื่อ
อืม
นี้พอทำอย่างไรนะครับในช่วงนี้เราเตรียมการเราก็กำลังเตรียมการพวกนี้ครบถ้วนแล้ว เหลือต่อไปสิบแปดพฤษภาคมจะเอาเรื่องที่เราเรียนเนี่ยทดลอง
ครับ
อืม
ทดลองเพราะอะไรครับเพราะว่าสิบแปดพฤษภาคมเป็นการเปิดเทอมของ เอ่อที่เปิดได้จริง
ระบบปกติ
ปกติปกติ
ปกติเปิดได้จริงไม่
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้เด็กหยุดการเรียนรู้
ครับ
ให้ผู้ปกครองเป็นผู้ช่วยครูให้บ้านเป็นห้องเรียนนะครับแล้วก็ให้เด็กได้เรียนรู้ทดลองดูอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่เรียนรู้ไปแล้วเนี่ยที่เราเรียนมาเนี่ยในขั้นตอนวิธีการต่างๆจะสื่อสารไปทีว่ามีขั้นตอนไงบ้าง
ครับ ครับ
ก็เรียนรู้ผู้ปกครองสามารถตอบคำถามหรือซักถามหรือขอคำแนะนำหรือแม้แต่ให้คำแนะนำเราจะ
อืม
อืม
รับฟังเพื่อจะปรับปรุง
ครับ
พอถึงเวลาหนึ่งกรกฎาคมเปิดเรียนจริงปรากฏว่า สองสถานการณ์สถานการณ์หนึ่งคลี่คลาย คลี่คลายเนี่ยผมคิดว่า social distancing ยังต้องมีอยู่คลี่คลายยังไงแต่ความไว้ใจยัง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 ไม่
ครับ
ต้องระมัดระวังอยู่ค่ะ
ยังไม่ไว้ใจอ่ายังไม่ยอมรับก็ต้องปรับตัวเองลองเอาสองอย่างมาควบคู่กันสิ่งที่เรียนออนไลน์อยู่แล้วกับการที่เรียนอยู่กับปกติมามา match กันอ่ามา
อืม ไปด้วยกันครับ
match กัน
ได้ยังไงคะห้องเรียนมันก็มีสามสิบคน
ครับ
เออมันก็ห้องมันก็ไม่สามารถขยายพื้นที่ได้แล้วทำไงคะ
ก็ก็อาจจะใช้วิธีการคือ มาแบ่งคนมาเรียนสลับกันมาเรียน
สลับกันอืม
อืม
แล้วค่อยเอาใบงานไปกลับไปบ้านทำที่บ้านผู้ปกครองยังมีหน้าที่บทบาทที่ช่วยดูแลเด็ก
ครับ
อ่
อยู่
ครับ
าค่ะ
ต้องช่วยกันก่อนนะครับช่วงนี้
ครับ
ยอมรับว่าถามว่าไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับเพราะวันนี้คือภาวะวิกฤตโควิดสิบเก้า
ครับ
และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้องเน้นที่สุขภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ
ครับ
ค่ะ
ถ้าภาพสุขภาพของผู้เรียนสำคัญแล้วเราเราจะดูแลระบบนี้โดยความร่วมมือกันระหว่างผู้ปกครองพ่อแม่คุณครูและโรงเรียน
ครับ
เด็กเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ในการพัฒนาช่วยกันดูแลและสังคมอื่นก็ดูแลด้วย
ครับ ครับ
วันนี้ก็มีหลายภาคส่วนภาคเอกชนเขายินดีที่จะให้พวกแพลตฟอร์มให้เรื่องการเรียนรู้ออนไลน์เต็มไปหมดเลยครับ
ครับ
อ
แล้วเราก็จะขึ้นไปแผนเป็นืแพลตฟอร์ม
ม
แพลตฟอร์มกระทรวงสาธารณสุขเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการที่เอาไปใช้ได้เขาเรียกว่า Digital นะครับ Education Excellence นะครับแพลตฟอร์มซึ่งเป็นแพลตฟอร์มกระทรวงสาธารณสุขแพลตฟอร์มนี้จะลงไปถึง
อืม
โทรศัพท์มือถือและ
ครับ
อืม
อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วผู้ปกครองสามารถดึงไปได้แล้วครูก็ไปสอนได้อัน
อืม
ครับ
นี้เป็นเรื่องการที่เตรียมความพร้อมตลอดทั้งระบบ
ท่านเลท่านเลขาผมสมมุติผมเป็นผู้ปกครองถามแทนผู้ปกครองนะผมเป็นพ่อแม่มีลูกเรียนหนังสือ
ครับ ครับ
พอสิบแปดพฤษภาปั๊บ
ครับ
ผมไม่ต้องไปซื้อแท็บเล็ตใหม่
ครับ
ไม่ต้องซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ไม่ต้องลงทุน
ครับ ต้องลงทุน
ผมเอาทีวีที่บ้านผม
ครับ
ซึ่งมีกล่องดิจิตอลอยู่แล้วหรือบางคนเป็นสมาร์ททีวี
ครับ ครับ
เปิดแล้วก็หาช่องได้เลยหรือไงฮะ
ครับเดี๋ยวจะประกาศ
ผมจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยไอ้ลูกเราอยู่ป สี่ อีกคนอยู่ปห้า
ต้องเรียนอ่า
มันต้องเรียนอังกฤษเรียนวิทย์มันช่องไหนวะมันทำไงท่าน
ทีนี้ช่องช่องเนี่ยคือเป็นช่องดิจิตอลที่มีอยู่แล้ว
ครับ
ที่เป็นช่องที่ว่างอยู่
ที่คืนที่เขาคืน
ที่คืนที่คืน
ที่มันอ๋อว่าง
คลื่นอืม
ว่างอยู่เป็นช่องเป็นช่องที่ยืนปกติแหละไม่ใช่ช่องใหม่
ๆวิชาที่ครูสอนจะไปโผล่ตรงนั้น
ครับแล้วก็ช่องอะไรอย่างไรเดี๋ยวผมขอหารือกับกสทชเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาจะมาบอก
จะประกาศจะขอช่องเก้าช่วยประชาสัมพันธ์ให้ด้วย
อ่
ได้ฮะด้วยความ
นะครับ
า
ยินดี
แล้วก็สื่อสารประชาชนรับทราบว่าเอาละท่านมีรีโมทในมือท่านจะพาลูกเรียนช่องไหนอย่างไร
ค่ะ
เออ
เสร็จแล้วก็จะมีตารางการเรียนให้ส่งให้
ส่งทาง
ส่งทางทีวีด้วยประกาศได้เห็นนะครับวิธีการเรียนเข้าแล้วก็
อ๋อเป็นชั้นๆไปเหรอฮะท่านปสามปสี่
มีคิว อาร์ Code มี คิว อาร์ Code ให้แล้วก็คุณก็ search คิว อาร์ Code มาดึงออกมาเอามาเปิดดูได้ของคุณเอง
อืม
อ๋อ
หรือแม้แต่ผู้ปกครองท่านใดไม่มีลูกไม่มีทีวีทำไม่เป็นเข้าไม่เป็น
ครับ
โรงเรียนจะบริการช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
ครับ
โรงเรียนแต่โรงเรียนเพราะเด็กถ้าเกิดเด็กอยู่ต่างจังหวัดไกลๆหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน ไม่มีใครติดเชื้อโควิด สิบเก้า เลยล็อกดาวน์ทั้งหมู่บ้านอยู่แล้ว
ครับ
เด็กอาจจะมาโรงเรียนได้
อืม
อืม
และก็ใช้การเรียนการสอนนี้ได้
ค่ะ
อ๋อ
หรือ ผู้ปกครองอาจจะมาคุยกับครูได้ นะครับถามครูเรียนยังไงครูก็แนะนำได้
อ๋อ ก็ดูเป็นความเหมาะสมไป
หรือครูเดินไปบ้าน ผู้ปกครองได้ซึ่งไม่ไกลนัก
ครับ
อืมค่ะ
ซึ่งวิธีการหลายวิธีการอย่างเงี้ยเราต้องให้เกิดตามบริบทของพื้นที่ครับ
ค่ะ
คือผสมผสานไป
ท่านเลขาเมื่อกี้คุณวิสารพูดดิฉันก็เลยนึกออกบางบ้านมีลูกสามคน
ครับ
ปหนึ่งปสองปสาม
ครับ
เวลาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ช่องสมมติช่องสิบสี่
ครับ
ช่องสิบสี่ปหนึ่งเรียน
ครับ
ช่องสิบห้าปสองเรียนช่องสิบหกปสามเรียน
ที่บ้านมีทีวีเครื่องเดียว
เวลาเก้าเออมีทีวีเครื่องเดียว
ครับ
ทำไง
เก้าโมงทำไงคะเนี่ย
รีรันครับ
รีรันได้อ๋อ
รีรันหมายความว่าหนึ่ง rerun ถ้าบ้านนี้ผู้ปกครองมีเครื่องไม้เครื่องมือด้วย rerun ก็คือรอดูช่องที่จะออกเอ่อเวลามีตารางให้
สำหรับสำหรับลูกอีกคนนึงอะไรเงี้ย
สลับอ่าเอาเจ้าเอาปหนึ่งสมมติลูกปหนึ่งขณะนี้เรามองบอกว่าช่องนี้ของปหนึ่ง สมมติช่องนี้ปหนึ่ง
ค่ะ
เรียนอยู่ขณะนี้ต่อไปก็ปหนึ่งจะเรียนอีกจะ rerun อีกสามช่วงนะครับ
อ๋อน้องมีช้อยเลือกเวลาอื่น
อ่าอ่าเวลาอื่นได้ด้วย
อ๋อครับ
แล้วพอปสองก็ rerun สามช่วง
ฉะนั้นที่บ้านเนี่ยพ่อแม่ต้องจัดเอาสมมติมีลูกสามคนปสามปสี่ปห้า
นะครับครับ ครับ
เฮ้ยภาษาอังกฤษตอนเช้าลูกปสาม
ครับ
ลูกเรียนปสามภาษาอังกฤษตอนเช้าบังเอิญไปตรงกับตารางวิชาเลขปสี่ของพี่
ครับ ครับ อ่าถ้าใครเรียนให้ใครเรียนล่ะทีนี้ให้ใครเรียน
อ่าถ้าลูกเลือกคนเล็กเรียนก่อนเดี๋ยวไอ้พี่เนี่ยไปเรียนเลขตอนบ่ายก็ได้
อ่า ได้
อืม
อ๋อมันก็ไม่ไม่ต้องซ้ำกันสลับกันใช้
ไม่ต้องซ้ำกันใช้สองใช้ นั่นที่หนึ่งสองถ้าเกิด
อ๋อ
เอ่อมีสมาร์ททีวี
ครับ
มีโน้ตบุ๊ก
ก็แยกมาใช้
อ๋อก็
YouTube
อ๋ออันนี้ backup ไว้เหรอฮะ
backup YouTube ขึ้น YouTube ไปให้ถ่ายผ่าน YouTube ด้วย YouTube โอเคดึงจาก
อืม
YouTube มาดูได้ด้วย
คือหมายความว่า
ดี แอล ที วี เขามีทั้งเรื่องของแอปพลิเคชันด้วยครับ
ค่ะ
อ๋อ
มีแอปพลิเคชันเข้าแอปพลิเคชันได้ด้วย
อ๋อ
ลานบนมือถือ
มือถือแล้วก็ทาง ทางคอมพิวเตอร์
คือก็แสดงว่าน้องคนเล็กเรียนวิชาอังกฤษเก้าโมง
ครับ
บังเอิญว่าเลขพี่มันก็ต้องเรียนเก้าโมงไอ้พี่ก็อ่าน้องใช้ทีวีพี่ก็ไปใช้มือถือแม่แล้วกัน
ครับ ครับหรือโน้ตบุ๊กก็ได้หรือหรือพี
หรือโน้ตบุ๊ก
ซี ที่บ้าน
ซึ่งมันเรียกเขาเรียก
คอมพิวเตอร์
on demand เหรอฮะมัน
ครับ on demand
คลิกเรียกขึ้นมาได้อะฮะ
ครับครับใช่ครับ
คือถ้าฟังอย่างนี้แสดงว่าถ้าเรียนวิชาเลขโอ้โหเมื่อเช้าดูยังไม่ get อาจารย์สอน
ครับ
ขออีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็เข้าไปเรียกได้เลย
ได้เลย
ดูซ้ำได้
พ่อ พ่อแม่เรียนเรียนรู้ร่วมกับลูกได้เลยเรียนซ้ำได้
อืม
อ๋อ
เรียนเมื่อไหร่ก็ได้ทุกที่ทุกเวลา
ฟรี
อันนี้นะครับ
ทาง YouTube
ครับ
อ๋อคือเราออกแบบไว้ปิดจุดบอดพวกนี้ไว้แล้ว
พยายามจะให้หมดแต่ก็ต้องมีบ้างละ มีบ้างละ
อืม
อืม
แต่มีอย่างไรนะครับสิบแปดพฤษภาคมถึงสามสิบมิถุนายนที่เราเรียกว่าทดลองเครื่องมือทั้งหลายเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
ผู้ปกครองสามารถเข้าทีวีเรียนรู้มีอะไรบอกเรา
เรียนรู้เอา
ค่ะ
feedback ไป
feedback มาเราอยากฟัง
เออ
จะเติมเต็มให้หมดให้มาก
ค่ะ
อืมอ๋อครับ
ที่สุด เพื่อจะให้เด็กทุกคนได้เรียนรู้ผู้ปกครองทุกคนได้เข้าใจวิธีการเรียนรู้ร่วมกันวันนี้ New Normal วิถีใหม่จะเกิดขึ้นในการเรียนรู้ครับ
ครับ
อ่า
เออ
ท่านท่านเลขาคะวันนี้สมมติเอาเอาเบื้องต้นก่อนผู้ปกครองต้องต้องทำอะไรบ้างหนึ่งไปดูตารางจากที่ไหน นะคะจัดตารางสอนให้ลูกเองใช่ไหมคะต้องไปดูเองสองเวลาลูกนั่งดูคุณผู้ปกครองก็ไปกินกาแฟเดินไปเดินมาหรือควรจะนั่งอยู่กับลูกยังไงดีคะแนะนำหน่อยค่ะ
เรื่องที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะออกตารางให้นะครับ
อ่า
อืม
เรื่องที่สองเดี๋ยวพอพอพอกสทชอนุมัติช่องทีวีให้เราชัดเจนแล้วจะบอกว่าช่องอะไรชั้นไหนอย่างไร
ค่ะ
เรื่องที่สามก็คือช่องทางอื่นๆที่เราบอกนี่แหละ
ครับ
แพลตฟอร์มอะไรต่างๆเราจะบอกจะมีเขาเรียกประชาสัมพันธ์ทั้งระบบ
ครับ
ค่ะ
นะครับอาจจะมาขอความร่วมมือจากทีวีทั้งหลายนี่แหละนะครับช่วยออก
ค่ะ
รายการแล้วก็มี คิว อาร์ Code ที่จะคุณจะไปดึงออกมาเป็นตารางได้อันนี้
ค่ะ
อืม
กระบวนการหนึ่งที่สองก็คือคำแนะนำของผู้ปกครองจำเป็นครับมันมีคู่มือให้
อ๋อ
คู่มือให้ผู้ปกครองควรจะอยู่อย่างไรควรจะสอนเด็กอะไรแล้วก็เข้าสู่ลิงก์ไหนที่ดึงออกมาที่ผู้ปกครองไม่เคยเข้าอาจจะได้เข้าได้เรียนรู้
อ๋ออ๋อ เออ ครับ
อืม
เอ่อเราพยายามที่นำเรียนผู้สารว่า จะปิดจุดบอดที่เราคิดว่าน่าเป็นจุดบอดที่ สำคัญ แล้วเราจะเรียนรู้กันช่วงสิบแปดพฤษภาคมถึงสามสิบมิถุนายน
ครับ
นี่แหละจะเรียนรู้ร่วมกันท่าน
ครับ
อืม
ก็จะบอกผมทันทีว่า ยังขาดอีกหนึ่งอย่างนะ
ต้องเติมอันนี้เข้าไปหรือ
อ่าอย่าเติมนี้นะเราจะ
อืม
อืม
เอามาพัฒนางานของเราครับ
ก็คือ
ค่ะเนี่ย
ก็คืออันนี้คือเรื่องหนึ่งแต่ทีนี้มันจะมีชีวิตจริงเวลาเรียนเนี่ยมันจะมีส่งกันบ้าน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เรียนอังกฤษเสร็จปุ๊บจบสองบทครูบอกอ่ะไปทำอันนี้มาส่งกันบ้านส่งยังไงสองก็คือแลบ เช่นวิชาวิทยาศาสตร์มันต้องทำแลบหรือมีโครงงานใช่ไหมฮะบางทีงานกลุ่มอันนี้ทำไงฮะ
ครับ เรื่องเรื่องนี้คุณครูต้องเป็นผู้จัดการการเรียนรู้เขา
อืม
มาครูที่ว่านี่คือครู
เรียกออกแบบการเรียนรู้ ครูผู้สอน
คือประจำประจำวิชา
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ครูตู้
อ่าไม่ใช่ครูตู้
อ๋อไม่ใช่ครูทีวี
ครูทีวี
ครูโรงเรียนเรานั่นแหละ
ครูโรงเรียนเรา
เป็นคน
เป็นคนออกแบบการจัดการเรียนรู้ครั้งนี้
อ๋อ
ทีวีที่ออกและสื่อที่เราคุยกันเนี่ยเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้
ครับ
ครูก็ต้องทำใบงานทำออกแบบว่าถ้าเด็กเรียนวิชานี้จะต้องไปจดอะไรบ้างนะครับ ต้องเตรียมข้อมูลอะไรแล้วก็ทำคำถาม ไว้ให้เด็กเบื้องต้นเด็กก็พอเรียนเสร็จแล้วเด็กก็สรุปองค์ความรู้นี้ส่งให้ครูส่งได้สองสามวิธีการด้วยกันวิธีการที่หนึ่งก็คือ
อืม
เอาละ เด็กแบ่งเด็กมาพบครูหน่อยพบเรียนรู้ร่วมกันก่อน
อืม
อ่าโอเคมาคุยก่อนกันนะ ถ้าห้องนี้มีสามสิบคนอ่ะสิบคนแรกมาก่อนมานั่งคุยกับครูครูก็จัดเวลาสักชั่วโมงนึงคุยกันเสร็จแล้วเอาแบ่งกลับไปทำงานคือไม่ต้องอยู่ยาวทั้งวัน
ค่ะ
ครับ
อ่าคนนี้มาอีกโอเคเสร็จแล้วก็ ส่งงานถ้าถ้าเด็กบอกว่าผมส่งงานทางอีเมลได้ไหม ส่งทางไลน์อัปโหลดมาได้ไหม
ครับ
ส่งอะไรต่างอ้าวคุณครูออกแบบส่งมาคุณครูก็ปริ้นออกมาได้ดึงออกมาตรวจนะครับตรวจให้การบ้านส่งกลับไปให้ซึ่ง
อืม
จะได้ทั้ง face to face ซึ่งจะใช้วิธีการออนไลน์ก็ได้
จะเจอครูได้ด้วยอ่า
แล้ววิธีการคือจะพบผู้ปกครองกลุ่มก็ได้พบโดยวิธีการออนไลน์ก็ได้
อืม
อืม
และวันนี้เราได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนที่ใช้ เขาเรียกว่าเครื่องมือ infrastructure ให้ฟรี
อืม
ที่ท่านวิสารพูดไว้วิทยากรพูดไว้เมื่อตอนต้นๆ
เช่น ครับ
Microsoft Meeting
อ๋อ มันมีแอปอยู่แล้ว
ครับแล้วก็
อืม
เออ
Google Hangout
ครับ
อืม
แล้วก็ Two Vivo
โอ้มีหลายแอป
ฟรี สามสามอันนี้สามเจ้านี้ให้เราฟรีวันนี้เราจะพัฒนาครูจะจะประชุมสัมมนาต้นเดือนนี้นะครับทางออนไลน์
ค่ะ
ครับ
ให้ครูเข้ามาลองใช้ดูแล้วก็ทดลองครูทั้งประเทศจะได้เรียนรู้วิธีการแบบนี้อีก
เออเออ
ซึ่งหลายๆอย่างที่เราเรียนเนี่ยไปได้ไกลเกือบเสร็จแล้ว
โอ้แสดงว่าคิดเผื่อไว้หลายชั้นเหมือน
อืม
ครับครับ
กัน ฉะนั้นก็เด็กไม่ต้องกังวลเรื่องส่งการบ้าน ไม่ต้องกังวลเรื่องแลบ
ครับ
กระทรวงไม่ได้ตึงขนาดที่ว่ามาโรงเรียนไม่ได้ เพียงแต่มาแล้วจัดระเบียบ มีวัดอุณหภูมิไหมท่าน
ครับ
สมมติอ้าววันนี้คลาสป
มี
ห้า มาแลบวิทย์นะ
ครับ
ในห้องมี สามสิบ คน แต่ต้องแบ่งมา
ครับ
มาเต็มเต็มเลยไม่ได้
ครับ
แล้วก็ต้องเหมือนไหมฮะแอลกอฮอล์วัดอุณหภูมิใส่หน้ากาก
ทุกอย่าง ครับ สี่อย่าง หน้ากาก อุณแอลกอฮอล์เจล
ครับ
ค่ะ
อุณหภูมิ
อุณหภูมิ
และ social distancing
อืม
นั่งไม่ใช่นั่งติดติดกัน
ทิ้งระยะ และห่างทางสังคม
อ๋อ แล้วก็จัดตารางเอาเอาวันนี้กลุ่มนี้มาเช้าสิบโมง
ครับ ครับครับ
สิบเอ็ดโมงอีกกลุ่มหนึ่งมา
ครับ คือโดยโดยเฉพาะเรื่องการทานอาหารในโรงเรียนก็คงจะให้น้อยที่สุดเด็ก
ค่ะ
อืม
พอเสร็จสองสามชั่วโมงกลับบ้านพ่อแม่กลับบ้านแล้วกลับบ้าน
อ๋อ
ทำงานที่บ้านแบ่งกลุ่มมาอย่างนี้มาอีกทีนึงคือให้
ครับ
ให้ทุกอย่างนั้นอยู่ในมิติของการดูแลความปลอดภัยของเด็กเป็นสำคัญแต่ได้เรียนรู้
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า
โดย
ค่ะลักษณะนี้มันบางทีมันอาจจะต้องมีเวลาที่เด็กอาจจะเรียนหลังห้าโมงเย็นนะคะเพราะว่าบางบ้านเนี่ยเด็กอยู่กับคุณตาคุณยาย
ครับ
ซึ่งเป็นโอกาสคุณตาคุณยายจะเรียนพร้อมกับเด็กก็ได้เพราะตอนนี้ถ้าคุณตาคุณยายนั่งด้วยแต่ถ้าบางทีคุณตาคุณยายก็แบบอายุมากแล้ววิ่งไม่ไหวละ
ใช่ ใช่ อ่า
พ่อแม่กลับมาปุ๊บต้องเปิดรีรันให้ลูกได้เรียนตอนเย็นเลยนะคะ
ครับ ครับ ใช่
อันนี้จะเป็นคำตอบที่ว่ามีคนถามเหมือนกันน่ะ
อืม
ครับ
ถ้าเกิดสมมติพ่อแม่ไม่อยู่บ้านทำไงอย่างเงี้ย
ก็ดีไงรีรันหรือ
ต้องรีรัน
เออ
เข้าเข้า
นะคะ
YouTube
อืม
หรือเข้า
ไปดึงขึ้นมาไปดึงมาเรียนได้เลย
ดึงขึ้นมาสอน
on demand
ตารางมีให้แล้วตารางมีให้แล้ว
ครับ
หรือตารางไม่มีคุณก็รู้ว่าวิชานี้ลูกเรียนไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ทดสอบลูกก็ได้
ค่ะ
ว่าเออรู้เรื่องไหมวิชานี้
เรียนเรียนหรือเปล่ากลางวันอะ
ครับ
หรือไม่เรียน
ค่ะ
โดยสรุปก็คือว่าการเรียนแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมเอ่ออย่างลูกผมเรียนออนไลน์เนี่ยเราจะเห็นเอ่อ การหลุดสมาธิของเด็ก เช่น เด็กเรียนในแท็บเล็ต เด็กเรียนในโน้ตบุ๊ก ฟังครูอยู่สวิตช์จอดึงเกมมาเล่น
<laughs> ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ชีวิตจริงเมืองจีนก็เจอ ยุโรปตอนนี้ก็เจอปัญหานี้ แต่มันเป็นกระบวนการเรียนรู้ เวลาเด็กดูเรียนหนังสือทางทีวี อาจจะเฮ้ยแม่เผลอไว้เปลี่ยนช่องการ์ตูน
ครับ
พ่อที่บ้านก็ต้องช่วยดูเพราะเขาออกแบบระบบนี้มาที่บ้านก็ต้องช่วยกันดู
ครับ ใช่
ค่ะ
เป็นการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างครู กับพ่อแม่
ครับ
นิดนึงค่ะท่านเลขาถ้าสมมติสชโรงเรียนสช เขาอยากจะทำแบบนี้เขาจะไปเอาโปรแกรมอะไรนี้ก็มีการประสานกันไหมคะ
คือในกระทรวงสาธารณการใช้ด้วยกันทั้งหมดท่านรัฐมนตรีนโยบายนี้ของรัฐมนตรี
อ๋อ
อ๋อ
ให้ทำโดยสพฐเป็นเจ้าภาพหลัก
อ๋อค่ะ
อ๋อ
แต่เราก็ไม่จำกัดแค่กระทรวงสาธารณการ
ครับ
มีท้องถิ่น มีตชด
อ๋อทุกคนมาใช้ได้หมด
กศน
ใช้ได้หมดครับเราไม่มีลิขสิทธิ์
ครับ สายอาชีพอะไรก็รวมหมดนะฮะ
ได้หมดครับ จริงๆแล้วทางอาชีวะเขาก็ได้ช่องอีกช่องหนึ่งเขาเหมือนกัน
อ๋อ
อ
นะครับ ทางกสทชให้
อ๋อ
ืม
มาแล้วก็ดูแลเรื่องการที่เรียนวิชาสามัญทั้งหลาย
ครับฉะนั้นก็จากวันนี้ไปเริ่มต้น
ค่ะ
สิบแปด ใช่ไหมฮะพฤษภา
พฤษภาครับ
คุณผู้ชมที่เป็นผู้ปกครองสะท้อนมา เพราะว่ากระทรวงต้องการเสียงสะท้อนเพื่อปรับให้ดีขึ้น
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ไม่มีระบบอะไรที่ออกมาแล้ว perfect ไม่มีโลกนี้ไม่มี Google ก็ต้องอัปเดต
ไม่มีไม่มี
มี bug เสมอนะฮะ
ครับ
Facebook ก็ต้องอัปเดต Microsoft ก็ต้องอัปเดต ไม่มีระบบไหนออกมาแล้ว complete เรียบร้อยไม่มีโลกนี้ไม่มีมาเรียนรู้พัฒนาตลอดเวลา
ครับ ครับ
นี่เป็นอีกก้าวหนึ่งในการเรียนรู้ทางไกลซึ่งโลกกำลังทำและประเทศไทยก็เดินแนวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาเรามาอัปเดตกันนะฮะ
ครับ
ว่าต้องมีอะไรปรับปรุงบ้างอะไรบ้างสะท้อนยังไง
ยินดียินดีครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านเลขาครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เลขาครับ
ดีครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณนรีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วค่ะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปชมเกร็ดความรู้กันค่ะ